สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันในเกมนี้ครับความกระตุกขึ้นโลโก้นะครับ แล้วก็ใครบ้างครับ
ใช่
มีผมไลฟ์เกมเมอร์ครับผม
นะมีผม Filllykung นะครับ
ของเรา
แล้ว
เดี๋ยว
คุณซ่าครับ
ก็แขกรับเชิญสองคน
ของผมคุณซ่า
นะครับว่าผมขอปรับความความความแหลกลงหน่อยนะครับตอนนี้เข้าไม่ไหว
อย่างแรกอย่างแรกที่ผมจะทำตอนนี้ก็คืออัพ skill แม่งเลย
โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม
skill พ่อง
League of Legends นะ หรือ แอล แอล แซดนั่นเองนะครับ
โหเป็นไงเป็นไงโหบีบอย
แซดพอง
บีบอย
มาเราเราเรามายืนตรงนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็เรามาเต้นกันนะครับ
เต้นไงวะ
มามาเต้นเต้นเต้น
เต้นเต้นดูนะ
กดอะไร
ดูนะ ดูดูดูสามสอง
เดี๋ยวหันหน้าก่อนหันหน้า
เดี๋ยวกด
เฮ้ยพี่
ก่อนดิ
เนี่ยกดกดยังไงเล่า
พี่พี่ พี่
control control นี่นี่ดูดูผมเต้นเท่กว่าครับนี่นี่โชว์ท่า
มินเนี่ยไม่ออกมาแล้วพี่
นี่
ตัวผมพี่จับจับจับพี่
นี่ นี่นี่ดูดูดูท่าเฟี้ยวอย่าบังเลย
เอ้ยอะไรแหละ
อย่าบัง stage กูกำลังโชว์ท่าอยู่
บีบอยบีบอย
ท่าสุดยอด
ไอ้แบบ นี่นี่ท่านี่ เอ้ยเอ้ยการเล่นทำอะไรครับขอดาบด้วยครับทิ้งดาบไว้ครับ
เออ
เออ
ตึงตึงตึง
ไปเถอะ
เออไปเถอะ
กูไม่ได้บัฟ
ขอฟาร์มไปขอฟาร์มก่อนได้ไหมอ่ะเวลยังน้อยๆอยู่เลยเฮ้ยลืมออกของ
ฟาร์มฟาร์มเลยฟาร์มเลยเต็มเต็มที่
ก่อนเถอะ
เออกลับก่อน
เฮ้ย slash home พี่ slash home
แต่ home
แล้ว
แต่ละโทมเลยพี่
กลับบ้านกลับบ้าน
แลนโฮ
เฮ้ยแม่งเอาป้อมเราแล้ว
ทับวับอีเวนต์ดิ ทับวับอีเวนต์ไปหาฮีโร่บาย
พ่อมึงเถอะ
ขอดู item
คิดว่ารู้สึก
ออกไอ้โดโดราเอมอนลิงแล้วกัน
โดราเอมอน
พี่ฟิวพี่ฟิว
นะ
เดี๋ยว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 นี่ ไปดูหมิ่นมันกดกดเต้นกดเต้นตรงหน้ามัน
กดแม่งก่อนเนี่ยกดแม่งก่อนเนี่ย
ก็โดนคิว
สแปมแม่งเลยนี่พูดได้เลยว่าเปลี่ยน frame rate ได้เร็วมาก
โอ้
แบบแป๊บเดียวแฟมแม่งเปลี่ยน frame rate เลย Minecraft แม่งเล่นทั้งชาติอะกว่าจะ
เหี้ยไปเวลสามเนี่ย
หลบ
เปลี่ยนที
แล้วพี่ฟอร์จูนเวลสามแล้วกูยังเวลหนึ่งอยู่เลย
ตาโอ้เฟี้ยวอย่าละโอ้ชิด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 
โอ้ชิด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 ตาม เอ้ยแล้วทำไมตัวกูมันไม่วิ่ง
เฮ้ยพี่ป้อมเราป้อมเรา
เฮ้ยเฟี้ยว
ตัวกูกูบังคับไม่ได้เมื่อกี้แม่งกดแล้วแม่งไม่ไป
ตันแล้วตันแล้วลีโอนาบอดอ่ะโอ้เฟี้ยวมาทำอะไรอ่ะโอ้
เมื่อกี้ตัวกูมันวิ่งไม่ได้
ชิดชิด
ไม่โดนด้วยเว้ย
โอเคคีบมาแล้วเอ้ยหมายถึงกูหมายถึงบานาน่ามาแล้ว
เออฮู้มาช่วยตีไอ้เฮียนี่ดิ
ฮัลโหล
โอเคส ตันเบยสตันอืม
โอ้ใครแม่งส่ง Facebook เอ้ย Facebook มาตอนนี้
โอ้ fuck you
นมอีนมอีนมกระตูด นมกระตูด
เนี่ยช่วยช่วยช่วยกำจัดเก็บเก็บได้
อ๋อไม่โดนแม่งหนีก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนี่มันป้อม
ตอนนี้คอคอรู้สึกว่าเงียบมากนะครับตอนนี้นะจุด
ใช้สมาใช้สมาธิในการเล่น
ใช่ใช่ ไม่ต้องมีสมาธิในการเล่นต้องมีสมาธิ
โอ้ยจุ๊บจุ๊บ
ใช้สมาธิอย่างสูง
ขอ
เฟี้ยวไป
บ๊ายบาย see you again yesterday bitch
ดื้อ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 โอ้ชิต
ขอแดกของขอแดกป๊อปคอร์นปะ
พี่อย่าเพิ่งใช้ skill กับ minion นี่
รู้สึกเซ็กซี่โอ้ shit โอ้ shit
ช่วยด้วยตันให้หน่อยบอสตันตัน
เฮ้ เฮ้
แป๊บนึงเดี๋ยวเราไป
เฮ้ยตันดิ อะไรเนี่ย
ตันแล้ว
ตันพ่อตันวืด
อ่าใครตันว่าว
จะเอาดิ
ตีจุงจุกจุงดีจุงจุงเหรอจุงจุกใช่ไหมจุงเหรอ ไล่ไล่
สู้เลย
มีแอสสองตัว
อุ้ย
สู้คนเดียวไม่ไหว
บอสน่าจะตันตันแล้วก็ช่วยบวกกันสองคน
เฮ้ย
เลย
อยู่ fucking kidding me กูกลับแล้ว
เออ
วู้ อะไร
มีประตูดีดม
กูเพิ่งเก็ตมุกพระเจ้าชอบ
ชัดดาวมึงปิดเครื่องแล้วเหรอ
ชัดดาวปิด
ได้แล้วเว้ย
โอ้ย
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
โอ้ใจเย็นฮุกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โค อย่ายอมแพ้
ใจ สู้หรือเปล่าไม่
ตีทันคิวแล้ว
ไม่
เปล่า
เปล่าเลยว่างเปล่าเลย
อืม
เออ
กูไปไม่ถึง
เอ้ว่าเฮ้ยว่าเฮ้ยบอกไปไอ้บอกวิก
เออ เยี่ยม
เดี๋ยวพยายามไปตีเอเอ
โอ้
tower tower มา
ตี tower สิแต่ว่ารอ minion ก่อน minion ไปยัง
บอสออกของอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อของ
ออกของ
tower ด้านล่างโดนตีอยู่เนี่ยตูดมันยิงอยู่เนี่ย
ออกออกเวทเยอะๆบอส
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ก็ออกเวทอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
minion minion หายวาวิกวาวิกโว้
บอสบอส
โอ้ยวาวียาวาวียาโอ้ดีมากที่เชื่อฟังคำสั่ง
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์ม
โอ้
พี่อาร์ม
ฮะ
ผมจะแทงละเลือดพันเจ็ดละ
เอาจะแทงแล้วเหรอมันไม่ดีนะเว้ย
เออ
แทงอันนั้นมันแทงครับ
เดี๋ยวเด็กตาย
แท้งเลยนะเว้ยเจ็บปากนะเว้ยเด็กในท้องอะระวัง
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหแอดแอดที่
แอดแอดแอดเหรอลูกแอดแอดแอด
ตูดตูด
โอ้น้ำสัตว์
เก็บเออ เยี่ยมเยี่ยม
ดาว
การปิดเครื่องกันแล้วนะครับตอนนี้
คิว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการระยะไกลระยะไปอยู่
ไม่โดนว้าว
โดน
โดนเหรอ
เออเลือด
ใช่เหรอ
โอ้เล่นมายี่สิบสี่นาทีแล้วเหรอ
อืม
อ๋อยิงไม่โดน
อ้าวไม่ว่าวแม่งว่าวไอ้สัสเอ้ย
กลับแล้ว กลับก่อนแล้วบ๊ายบาย
ไอ้มันเข้ารับรับไปดงยาระวังนะเว้ย
พร้อมกันเลยนะ
บอสบอสบอสทำไม
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมมันใกล้แตกแล้วใกล้แตกเลยเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยอะไร
บอสบอสบอส
เออนั่นแหละนี่เดี๋ยวกูก็หนีละ
วาวีกเหรอวาวีก
บอสบอสบอส
เฮ้ยกูตันแล้วนะตันแล้วนะตันแล้วนะ
ฮะ
โอเคโอ
ทำไม
ตัน
เคช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอออีเดียวอีเดียวอีเดียว
ตันตันตัน
double ตัน double ตัน
โอ้โหบรรยากาศแม่งเหมือนเชียร์บอล
เฮ้ยให้ผม
อ้าว
บอสบอสพี่
ดิ้ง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 
What the fuck
อะไร
ดิ้ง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 
แล้ว
ใช่ครับ
อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมเนี่ย
อัพทัศท้าย minion ไปก่อนเลยเฟี้ยวไป
ไม่ไหวว่ะ
เฟี้ยวจะกลับฐานทำไมวะ
พี่พี่ฟิวไม่ต้องกลับเดี๋ยวไปฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
โอเค ไม่
โอ้
ตีตีไป
ช่วย
โอ้ย
เตเตเออนั่นแหละ
ยุง
พี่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 ออกคลินิก
โอ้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 
บอสชนะเลยปะ
โอ้โอ้
หวานที่มันทำอะไรได้
เออ
หวานมันเพิ่ม
ว่าดอก
ระยะการมอง
ถ้าถ้า vision หวานมันจะไว้ดูแบบใน map ได้โดยที่เรา
มันจะเพิ่มระยะมองเห็น
เพิ่มระยะการมองเห็นนะพี่เ
ไม่ต้องเดิน
จะบ้าเหรอ
ฮ้ย ฆ่าตัวเองทำพี่ฆ่าตัวตายเหรอ
ไอ้อามึงลา
ร้านอะไรผมอุตส่าห์สตันมันอะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยพี่วิ่งวิ่งถอยมาวิ่งถอยมาเดี๋ยวผมไปช่วย
ช่วยด้วยเฮล
อือ
เฮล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 
อืมอืม
พี่ผมมาแล้วมึงเข้าน้ำก่อนนะ
เยี่ยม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 สตันแม่งเลย
เอาเลยเอา ว้าวเชี่ยตาย เฮ้ยโหเกือบตายคู่แล้วตะกี้
คือ ตาย
โควิดเหลือ
มาตีป้อม
เอ้ยแอชลี่มันได้ไง
โควิดเชื่อเหลือนิดเดียว
ไม่ต้องห่วงกูสโลมาแล้ว
เฮ้ยแอด
แอชแอชแอช
แต่กูก็ตายแล้ว
บอสยังไม่เกิดอะเลือดเลือดพันสามเองพลังโจมตีเก้าสิบสี่เฟ่
ขอโทษครับ เพิ่งหลุดไปเมื่อกี้ครับใจเย็น
มันไม่เกี่ยวบอส
ไปช่วยด้วยเฮลเฮลเฮล
เราเกิดตั้งแต่ตอนบอสตอนบอสเกิดหลุดหลุดแล้วเฮ้ยไม่เอามันนะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไลท์จะตายแล้วนี่หว่าทำไมกูออกมาทำไมเนี่ย อุ้ยเลียวหน้ายาโอ้ย
กลับตรงนี้แหละแม่
slow slow help
อ๋อทำไมผมรู้พี่ทำไมผมผมรู้ว่าทำไมผมคิวได้เยอะพี่
เก็บคิวเยอะ
ๆหนีเถอะ
คือผม
ดูดิสามสี่ต่อสี่สองแต่เราก็จะชนะ
ความตีแรงผมสองร้อยยี่พี่ผมตีแรงสองร้อยยี่สิบพี่
ตีแรงสองยี่สิบแต่พี่ตีแรงสองร้อยหกสามอ่ะ
ตีแรงสองร้อยยี่สิบตีเร็วหนึ่งจุดห้าหกพี่
สี่ร้อยเจ็ดแปด
เราตี
เฮ้ยมันบุกมาแล้วว่ะพี่มันบุกมาแล้วว่ะ
รอหน้าป้อมเลย
เออเออ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะตีป้อมให้
แล้วใช่ไหมเราก็ไปพร้อมกันห้าคนเลย
เอาเลยเอาเลย
ไป
รออีกสิบสองวิกูจะได้ใช้ท่าตันแล้ว จัดไป
ไอ้เนี้ยลุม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 
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเอ้ยเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
แล้วตัวอัด skill อัด skill ปัง
มันเดินมาแล้วเข้าทางเรา
อัดเร็วลุมลุมลุมสกรรมสกรรม
เจอ
โอเคเออ
ชนะ เอ๊
เออ
Victory
วิกตอแหลแล้ว
เย้
เย่ มา
โอ้
ชนะแล้ว
เย้
เอ้ย
โอเค
ค่ายี่ห้าตาย
เออผลดูดิค่าห้าตาสิบหกแล้วก็ช่วยสิบหก
ให้รับชมด้วยผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้นานเกินไปแล้ว
อย่าลืมกดสับสับตะไคร้สับสับตะไคร้
กดไลค์กด subscribe กด follow และคอมเมนต์นั่นแหละ
subscribe กดไลค์กด
ไปกดไลค์
กดอะไรคอมเมนต์อะไรก็ว่ามาโอเคไป
ดูดูคลิปดูคลิปที่กูฆ่าดิดูคลิปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรอก่อนแต่มันยังขึ้นหน้าเขาว่าชนะอยู่เลย
เหมือนกันพี่
เดี๋ยวขอดูตารางหน่อย
ออกกันแล้วเนี่ย เออเสร็จแล้วหรือจะเล่นต่อพี่
เจอกันเลยละกัน ไปเลยครับบาย
ไม่พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอละ
ไม่ใช่หมายถึงจะเล่นอีกรอบเปล่า
เลอะ พี่ว่าไม่ไหวแล้ววะ
ถ้าเล่นแต่ไม่ถ่ายอ่ะโอเค
หรือว่า
แต่ว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้วเมาแล้ว
เอาปะล่ะไม่เล่นเล่นไม่ถ่าย
นี่สี่ร้อยเก้าหกแล้ว
นะ มีเก้าร้อยสี่สิบสองแล้ว
เรื่องมึง
โอเคแล้วก็จบคลิปแค่นี้แล้วกัน นะ
เนาะ
จบอ่ะ
จบเถอะจบเถอะเชื่อกู แล้วก็ขอทำการจบ คลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ กูเมา
เอ้ยจบ